สวัสดีค่ะ เจอกันกับอัญญา บอนสีนะคะ ในส่วนของ อี พี นี้แม่ค้าก็จะมีไม้กระถาง หก นิ้ว เอาหน้าไม้หลากหลายสายพันธุ์ มาให้คุณลูกค้าได้ทำการคัดเลือกอีกเช่นเคย ทั้งหมดอยู่ในกระถาง หก นิ้วแม่ค้าทำการจัดส่งทั้งกระถาง ใช้ขนส่งโดยไปรษณีย์ไทยทำการส่งด่วนให้แบบ อี เอ็ม เอส คุณลูกค้าที่อยู่ภาคเหนือกลางอีสาน รอต้นไม้ สองถึงสาม วันนะคะ ในส่วนของคุณลูกค้าที่อยู่ภาคใต้พื้นที่ห่างไกล อาจจะรวมไปจนถึงเขตท่องเที่ยวบางพื้นที่นะคะ อาจจะต้องรอต้นไม้นะคะ ตั้งแต่ สองถึงสี่ วัน นานเกินกว่าที่แม่ค้าแจ้งไปก็แจ้งกลับมาที่อัญญา บอนสีเราจะทำการติดตามทวงถามในเรื่องของการจัดส่งให้อย่างเร่งด่วนอีกครั้งหนึ่งนะคะ กระถาง หก นิ้วแม่ค้าจะยกให้ดูหน้าไม้ในแต่ละกระถาง ถูกใจกระถางไหนรายการไหนจดชื่อจดราคานะคะ แจ้งได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เบอร์นี้ก็จะเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งไลน์นะคะ สามารถทักทายสอบถามรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการปลูกวิธีการดูแลต่างๆนะคะ โทรมาแล้วไลน์มาแล้ว คุณพ่อค้ายังไม่ได้อ่าน ยังไม่ได้รับโทรศัพท์ หรือว่ายังไม่ได้ตอบกลับโดยทันที รบกวนนะคะ รอสักครู่เนาะ อาจจะติดลูกค้าท่านอื่นนะคะ หรือว่าอาจจะติดงานอื่นค้างเอาไว้อยู่นะคะ เดี๋ยวยังไงเสร็จจากภารกิจต่างๆ เราจะรีบติดต่อกลับโดยทันทีก่อนการไปดูหน้าไม้นะคะ ก็ขออนุญาตชี้แจงในเรื่องของค่าจัดส่ง กรณีค่าจัดส่งนะคะ จะเป็นแบบโอนหรือว่าเป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ คุณลูกค้าสะดวกแบบไหน มีค่าจัดส่งเมาๆที่ ห้าสิบ บาทนะคะ พื้นที่ห่างไกลเราก็ไม่ได้ทำการบวกเพิ่ม จะทำการสั่งซื้อมากน้อยแค่ไหน เราก็จัดส่งให้ทั่วประเทศนะคะ ต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ลูกไม้ที่เพาะมาจากเมล็ดของบอนสีแม่ค้าว่าสีเขาสวยดีนะคะ เนี่ยเขาจะมีแซมสีส้มนะคะ อันนี้มีส้มมีแดงมีขาวนะคะ ทรงใบเขาก็สวยแม่ค้าเลยเก็บเอาไว้ดูนะคะ ดูพัฒนาการของเขาอีกทีหนึ่ง ไปดูรายละเอียดนะคะ หน้าไม้ในแต่ละกระถางกันก่อนเลยจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของตุ๊กแกก้านดำนะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด มีหน่อมาแล้วกระถางนี้มีหน่อเนาะ ราคาของต้นไม้ในแต่ละคลิปแต่ละกระถางจะมีบวกลบนะคะ แม่ค้าขออนุญาตชี้แจง แม่ค้าจะดูหน้าไม้เป็นหลักนะคะ ลำดับที่สองก็จะดูในส่วนของขนาดประมาณนี้นะคะ ตุ๊กแกกระถางนี้มีหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้หน่อมาแล้ว แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของเมืองฉิมพลีนะคะ อันนี้เป็นเมืองฉิมพลีหน้าแดง หน้าแดงหน้าสดๆแบบนี้มีจุดเล็กๆสีแดงเข้มนะคะ กระจายทั่วใบ ให้ดูขนาด เมืองฉิมพลีกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคานะคะแม่ค้าให้ที่ราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นเจ้าปอแก้วนะคะแม่ค้าให้ดูเขาเป็นบอนใบกลมลายปลาคาร์ฟ ให้ดูนะคะหน้าไม้ประมาณนี้ ข้างล่าง อืมแม่ค้าไม่แน่ใจว่าไข่ต้นอะไรติดไป นึกชื่อไม่ออกนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวแม่ค้าแถมไปให้ด้วยแล้วกันเนาะ เจ้าปอแก้วนะคะกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาเก้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนใบกลมนะคะมีความด่างๆเปลือกๆเป็นไม้ฟอร์มพุ่มๆเตี้ยๆประมาณนี้จะเป็นในส่วนของฉัตรธินกร ให้ดูหน้าไม้นะคะ ฉัตรธินกรกระถางนี้ขอที่ราคาเก้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของเหลืองกันตนานะคะให้ดูหน้าไม้ เหลืองกันตนาจะมีสองต้น สองต้นในหนึ่งกระถางนะคะ ประมาณนี้เลย แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ มาต่อกันที่กระถางนี้นะคะกระถางนี้จะเป็นในส่วนของกระบี่นายร้อยนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาดมีสองต้นในหนึ่งกระถางต้นแม่นะคะต้นแม่ของทางอัญญาบอนสี กระบี่นายร้อยเนี่ยเราจะเป็นหน้าแดงนะคะนี่เขาก็เริ่มมีความแดงเข้มขึ้นมาแล้วนะคะประมาณนี้ หน้าแดงเนี่ยขอบนะคะขอบใบจะเป็นสีแดงสะดือแดงเวลากัดสีกัดลายเต็มที่นะคะ โทนพื้นใบ ก็จะเริ่มมีสีแดงเข้ม ประมาณนี้นะคะ ก็จะถูกพัฒนามาจากเจนหนึ่งประมาณนี้ กระถางนี้นะคะแม่ค้าขอที่ราคาขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้นะคะจะเป็นในส่วนของมงคลปฐมนะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ อันนี้นะคะใบนี้แล้วก็อันนี้เป็นหลอดใหม่ หลอดใหม่ที่กำลังเริ่มกลางนะคะ ประมาณนี้เนาะมงคลปฐมกระถางนี้ ต้นโตมากๆนะคะนี่เลย กระถางนี้แม่ค้าให้ที่ราคานะคะขอที่ราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นนางกิรินีเทวีนะคะขออนุญาตรวบเนื่องจากว่าต้นเขาโตล้นกระถางนะคะ ให้ดูความป้าย มีอยู่สองต้นนะคะสองต้นในหนึ่งกระถาง ต้นโตมากๆนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะนางกิรินีเทวี แม่ค้าขอที่กระถางนี้ขอที่ราคานะคะให้ที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของเท้าจันทชนนะคะ ให้ดูความป้าย มีสามต้นในหนึ่งกระถางนะคะในส่วนของเท้าจันทชนมีอยู่กระถางเดียว แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของสองฝั่งโขงนะคะให้ดูขนาด มีสองต้นในหนึ่งกระถางสองฝั่งโขงหน้าแดงๆแบบนี้เลย แม่ค้าขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นมณีสัตบันนะคะให้ดูหน้าไม้ ให้ดูภาพรวมกันก่อน มีหน่อมาแล้วนะคะอันนี้เป็นหน่อที่หนึ่งนะคะแล้วในส่วนของ หน่อนี้ หน่อนี้นะคะเขาด่างประมาณนี้เขาเริ่มเปิดด่างมาแล้วนะคะแล้วก็หน่อที่สองอันนี้จะเป็นหน่อที่สอง อันนี้จะเป็นหน่อที่สองเนาะ สำหรับมณีสัตบันนะคะกระถางนี้มีสองหน่อ นี่เลย แม่ค้าขอที่ราคานะคะให้ที่ราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของอสงไขยนะคะให้ดูความป้าย ฝากไปเลี้ยงไล่แดดไล่แสงนะคะ ให้ดูขนาดเนาะที่สำคัญเขามีหูใต้ใบ หูใต้ใบคือเขาเริ่ม ชัดแล้วก็เข้มขึ้นนะคะนี่หูใต้ใบเริ่มมาแล้ว นะคะ เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะคะของ อสงไขยเนี่ยเวลาเขามีหูใต้ใบเนี่ยเขาจะสวย เดี๋ยวสีเขาก็จะเริ่มแดงเริ่มเข้ม ให้ดูขนาด ประมาณนี้นะคะอสงไขยกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของบันดาลทรัพย์นะคะบันดาลทรัพย์หน้าชมพูนะคะหน้าชมพูหน้าหวาน ให้ดูขนาดต้นโตมากนะคะฟูล้นกระถางหกนิ้วแล้วเปลี่ยนเป็นกระถางแปดนะคะหรือว่ากระถางดินเผาได้นะคะ ให้ดูภาพรวม หน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะในส่วนของบันดาลทรัพย์ชื่อดีเป็นมงคลกระถางนี้นะคะแม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นบอนป้ายนะคะจะเป็นในส่วนของเท้ารำไพนะคะให้ดูความป้าย หน้าไม้ประมาณนี้นะคะให้ดูขนาด เท้ารำไพกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของตะวันชิงพบนะคะมีสองต้นในหนึ่งกระถางนะคะ ตะวันชิงพบกระถางนี้น่าจะแผลงออกมา แผงแล้วใบเขาจะออกเป็นเรียวๆนะคะปกติแล้วตะวันชิงพบเนี่ยใบเขาจะเป็น ใบไทยป้อมๆเนาะ มีความด่างๆเปื่อๆประมาณนี้นะคะ ตะวันชิงพบแผงกระถางนี้มีอยู่สองต้นแม่ค้าให้ที่หกสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนขององคุลิมานนะคะหนึ่งในตับพุทธประวัติ ให้ดูภาพรวมนะคะให้ดูหน้าไม้ องคุลิมานกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นบัวชมพูนะคะโทนสีชมพูพาสเทล ใบเขาจะส่งใบไทยสวยๆแบบนี้เลย แม่ค้าให้ดู ภาพรวม โทนสีนะคะ บัวชมพูกระถางนี้ขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นพญาดำรงราชานุภาพนะคะเป็นบอนป้าย แม่ค้าให้ดูความป้ายให้ดูขนาด มีมาให้เลือกสองกระถางนะคะ ดูจากลำต้นนี่น่าจะสร้างหัวไปแล้วนะคะประมาณนี้เนาะ พญาดำรงราชานุภาพนะคะกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะ กระถางที่สองนะคะในส่วนของพญาดำรงราชานุภาพให้ดูภาพรวม ยื้อสุดแขนนะคะ เป็นบอนป้ายเช่นกันป้ายสวยทุกใบนะคะต้นก็จะเล็กกว่าต้น ต้นที่หนึ่งกระถางที่หนึ่งนะคะในส่วนของกระถางที่สองคือกระถางนี้นะคะพญาดำรงกระถางนี้ แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นฮกหลงขาวนะคะกัดสีกัดลายมาแล้วให้ดูภาพรวม ให้ดูขนาดนะคะ อี พี นี้แม่ค้ามีมาให้เลือกสามกระถาง กระถางนี้จะเป็นกระถางที่หนึ่ง ขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ฮกหลงขาวกระถางที่สองนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วฮกหลงขาวมีจำนวนน้อยนะคะตามท้องตลาดที่สำคัญเขาขยายพันธุ์แล้วก็ทำจำนวนได้ช้าด้วยนะคะหัวเนี่ยคือเล็กมากๆนะคะอายุหัวเนี่ยปีครึ่ง ขนาดของหัวก็จะอยู่ราวๆนะคะนิ้วโป้งนะคะนิ้วโป้งนิ้วชี้ประมาณนี้ ให้ดูภาพรวมกระถางที่สองแม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ หกหลงขาวกระถางที่สามนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด มีจำนวนน้อยแล้วนะคะในส่วนของรอบนี้แล้วก็รุ่นนี้เนาะ คัดมาให้นะคะได้สามกระถาง กระถางที่สามขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของพรหมพิมานนะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ให้ดูขนาด พรหมพิมานกระถางนี้ขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ พรหมพิมานกระถางที่สองนะคะให้ดูภาพรวมแม่ค้ามีมาให้เลือกสองกระถาง กระถางที่สองนะคะแม่ค้าขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นบอนใบกลมนะคะใบแข็งใบหนาหนึ่งในตับเดือนเป็นในส่วนของเดือนมกราคม แม่ค้าให้ดูภาพรวมนะคะหลังๆนี้จะมี แม่ค้าไม่แน่ใจชื่อลืมลืมชื่อไปแล้วนะคะ ในส่วนของตระกูลโคโลคาเซีย ตัวนี้จะมีเปิดด่างไปให้ด้วย ประมาณนี้นะคะ ฝากไปเลี้ยงด้วยละกัน ในส่วนของเดือนมกราคมกระถางนี้นะคะ ขอที่ราคา แปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นสุโขทัยนะคะ สุโขทัยฟอร์มกอให้ดูความแน่น กระถางนี้แน่นมากนะคะ ข้างล่าง สุโขทัยกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะ ศิลาหุ้มทองหน้าแดงๆ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ขอที่ราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นม่านนางพิมพ์นะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้น่าจะมีกระถางเดียวค่ะแม่ค้าเดินดูหลายตู้ละเพิ่งจะเห็นผ่านตานะคะ ให้ดูภาพรวม กัดสีกัดลายมาแล้วนะคะ ให้ดูขนาด ม่านนางพิมพ์กระถางนี้ขอที่ราคานะคะแม่ค้าขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะแม่ค้าจัดโปรต้นนี้ให้ละกันนะคะ จะเป็นในส่วนของรักแท้ รักแท้เนี่ยเขาจะเป็นโทนออกสีเขียวมิ้นท์นะคะ มีจุดชมพูเล็กๆกระจายทั่วใบ มีอยู่สามต้นนะคะ ในหนึ่งกระถาง ต้นโตนะคะ โตล้นกระถางแล้วฝากไปเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินเปลี่ยนบ้านใหม่ให้เขาด้วยนะคะ ประมาณนี้เนาะ รักแท้แม่ค้าขอที่ราคาห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นบอนนะคะ บอนใบดก บอนฟอร์มพุ่มเตี้ยนะคะ จะเป็นในส่วนของชับเจริญ ให้ดูความป้ายนะคะ ที่สำคัญเขามีหน่อมาแล้วด้วย ประมาณนี้นะคะทรัพย์เจริญกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นเจ้าเชียงใหม่นะคะ เจ้าเชียงใหม่จะมีอยู่หนึ่งต้นกับอีกหนึ่งหน่อนะคะ มีหน่อมาให้แล้วด้วยนะคะ ให้ดูขนาด เจ้าเชียงใหม่กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาเจ็ดสิบบาทจ้า กระถางนี้เป็นเศรษฐีพันล้านนะคะ เศรษฐีพันล้าน อัญญาบอนสีขยายพันธุ์ทำจำนวนนะคะ จะเป็นในส่วนของเจนที่สอง เจนสองเนี่ยคือขอบนะคะ ขอบใบจะเป็นสีแดง มีจุดขาว มีจุดแดงจุดชมพูนะคะ ซ้อนๆกัน เดี๋ยวเวลาได้สีได้แดดเต็มที่นะคะ เขาจะแดงเข้มเนาะ มีหนึ่งหน่อนะคะ ต้นนี้อาจจะมีตำหนิตรงนี้บ้างนะคะ นี่ใบช้ำน้ำไป และที่สำคัญ เขาก็อยู่ในที่ร่มนะคะ โดนเพื่อนๆบดบังไปเนาะทำให้เขานะคะ สีไม่เข้มไม่สดเต็มที่แม่ค้าจะให้ราคาพิเศษนะคะ ในส่วนของกระถางนี้มีหน่อมาแล้วนะคะ มีหน่อมีหัว เศรษฐีพันล้านหน้าแดงกระถางนี้ไข่นะคะแม่ค้าให้ที่หกสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของสมประสงค์นะคะ สมประสงค์เนี่ยเขาก็จะเป็นบอนใบกลมนะคะ ใบกลมด่างลายปลาคาร์ฟเช่นกัน ให้ดูขนาด สมประสงค์เนี่ยแม่ค้าจะขอที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นเทพสายรุ้งนะคะ เทพสายรุ้งมีความเหลืองนะคะ มีความขาวแล้วก็มีแดงนะคะ สะดือแดงขึ้นมาแล้ว มีน่องมีหนึ่งหน่อนะคะ อันนั้นหน่อของเขาข้างล่าง ให้ดูภาพรวมนะคะ ต้นนี้แม่ค้าขออนุญาตจะให้ในราคาด่างน้อยละกันนะคะ ในส่วนของกระถางนี้ ฝากไปเลี้ยงไล่แดดไล่แสงเปลี่ยนกระถางใหญ่ให้เขาด้วยนะคะ กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหกสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นซับอัมพรนะคะ บอนฟอร์มพุ่มเตี้ย โทนสีจะออกเป็นสีชมพูพาสเทลนะคะ ชื่อดีเป็นมงคลมากๆ ซับอัมพรกระถางนี้ขอที่ราคาเจ็ดสิบบาทจ้า กระถางนี้เป็นบอนโชว์กระดูกนะคะ เป็นบอนเก่าบอนโบราณจะเป็นในส่วนของเจ้าหญิง ใบจะแข็งใบจะหนามันเงามากๆนะคะ ให้ดูหน้าไม้ขนาด เจ้าหญิงแม่ค้าจะขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ มุมนี้แม่ค้าพามาดูเฉยๆนะคะ เป็นปัญจเวกนะคะ เป็นไม้ที่เลี้ยงยากมากในส่วนของมุมมองของแม่ค้านะคะ นี่เตี้ยๆพุ่มๆนะคะ เท่านี้ก็เห็นหน่อข้างในนะคะ นี่ข้างในนี่หน่ออย่างแน่นเลยนะคะ แต่ว่าเขาเลี้ยงค่อนข้างที่จะยาก บางทีเอาไปไว้นอกตู้นะคะ บทจะสวยก็สวยเป็นพุ่มเลยนะคะ บทจะเอาไปเปลี่ยน ถ้าเราเปลี่ยนสถานที่หรือว่าเราย้ายมุมเนี่ย บทจะยุบก็ยุบนะคะ เอามาไว้ในตู้ บางทีก็สวยนะคะ บทจะไม่สวยก็หายไปเลย แม่ค้ามองว่าเขาเลี้ยงยากแต่เขาสวยมีเสน่ห์นะคะ อันนี้คือแม่ค้าเก็บไว้นะคะ เก็บไว้ไม่อยากให้สายพันธุ์เขาสูญหายไปจากสวน อันนี้เอามาแชร์นะคะ แต่ว่าแม่ค้ามองว่าเลี้ยงยากมาก กระถางนี้นะคะจะเป็นริมขอบฟ้านะคะ ให้ดูความด่าง ให้ดูความด่างนะคะ ประมาณนี้ริมขอบฟ้าเนี่ย ทรงใบนะคะ ทรงใบเขาจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ อันนี้ฟอร์มกอนะคะ นี่เป็นกอมาแล้วตั้งแต่อยู่กระถางหกนิ้วเลย เขาก็จะด่างนะคะ ด่างขอบขอบขอบประมาณนี้นะคะ ให้ดูภาพรวมแล้วกัน ริมขอบฟ้ากระถางนี้นะคะ แม่ค้าให้ที่ราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นเมืองอุดรนะคะ ให้ดูขนาด เมืองอุดรเป็นบอนใบกลมใบแข็งใบหนานะคะ ต้นแม่เขาจะเป็นบอนด่าง เขาก็จะมีติดด่างๆ แต่ต้นนี้เขาออกจะอมเขียวไปนะคะ หน้าเขาเขียวไปเลยนะคะ อยู่ร่มอยู่ร่มมากเกินไปหน่อยนะคะ ในส่วนของต้นนี้แม่ค้าจะให้พิเศษนะคะ เมืองอุดรกระถางนี้ขอที่ห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของเมืองใหม่นะคะแม่ค้าจะให้ดูภาพรวมให้ดูขนาด ต้นโตมากๆนะคะนี่ เมืองใหม่กระถางนี้นะคะแม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นเพชรบ้านปทุมนะคะเพชรบ้านปทุม อันนี้ป้ายนะคะเนี่ยอันนี้เขาป้ายมา แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะหลุดป้ายไปแล้วนะคะ นี่ใบนี้มีความป้าย ภาพรวมแล้วกันนะคะในส่วนของกระถางเนี้ยแม่ค้า ขออนุญาตให้พิเศษนะคะมีกระถางเดียวเนาะ จะให้ในนามนะคะ สายลุ้นไปเลยแล้วกันเนาะ มืดเนื่องจากว่าย้อนแสงนะคะ กระถางนี้ขอที่ห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นมณีวัสนานะคะ สายลุ้นฟอร์มกอไปแล้วนะคะมีหน่ออยู่สองหน่อ ฟูฟูแบบนี้เลย มณีวัสนากระถางนี้ แม่ค้าขอที่ราคาหกสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนกาบมีแข้งนะคะจะเป็นในส่วนของสีสมบูรณ์นะคะ ทรงใบเขาจะเริ่มมีสามแฉกนะคะนี่ทรงใบเขาจะสวยมากโตเต็มที่โตเต็มวัย ใบเขาจะเริ่มฉีกออกนะคะเป็นสามแฉกคล้ายๆนะคะลักษณะจะคล้ายๆลูกไฟ ให้ดูขนาด ทรงสวยฟอร์มสวยนะคะชื่อดีเป็นมงคลมากๆสีสมบูรณ์กระถางนี้ขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของเทพดารานะคะเป็นบอนกาบมีแข้ง เทพดาราหน้าชมพูหน้าหวานๆแบบนี้เลยนะคะให้ดูขนาด ขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นเทพดาราเช่นกันนะคะเขาก็ออกจากแผงอมเขียวไปนะคะผ่าจากแม่เดียวกันรุ่นเดียวกัน ให้ดูนะคะเทพดาราแผงเขียวกระถางนี้ขอที่ราคาหกสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นชายชนนะคะชายชน มีสามต้นในหนึ่งกระถางนะคะสองต้น สองต้นเนี่ยน่าจะเป็นตัวลุ้นไปนะคะแต่ว่าอีกต้นหนึ่งเขามีความป้ายแหละ นี่ต้นนี้ป้ายนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นที่ป้ายหลอดใหม่นะคะหลอดใหม่ขึ้นมาก็ป้ายแล้ว ก็ถือว่าไหมคะแถมต้นที่ลุ้นไปให้ด้วยสองสองต้นละกันนะคะ ในส่วนของชายชนกระถางนี้นะคะมีกระถางเดียวนะคะทุกคนค่ะ แม่ค้าขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ แม่ค้ามีชายชนนะคะฟอร์มสวยป้ายสวย อี พี นี้มาให้เลือกสามกระถางนะคะ เป็นชายชนฟอร์มเตี้ยนะคะฟอร์มเตี้ยนี่คือใบเขาก็จะเป็นพุ่มๆนะคะความป้ายเขาจะเจ็บแล้วก็เข้มสดกว่านะคะชายชนจริงแล้ว เวลาหลายๆท่านเลี้ยงนะคะจะดูว่าลักษณะทรงใบเฉดสีมันจะต่างกันนะคะบางท่านเลี้ยงนี่คือจะยืดจะโยงจะสูง นะคะอันนั้นมันก็เป็นอีกหนึ่งนะคะอีกหนึ่งชนิดเนาะแต่ว่านะคะชุดนี้จะเป็นชายชนฟอร์มเตี้ยนะคะใบจะดกใบจะหนามีความป้ายเยอะๆแบบนี้ใบเข้มใบมันใบเงานะคะ กระถางที่หนึ่งนะคะ ให้ดูหน้าไม้ ป้ายสวยถูกใบ ขอที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางที่สองนะคะให้ดูหน้าไม้ ป้ายสวยมากนะคะความป้าย ป้ายสดป้ายลึกป้ายจัดแล้วก็ป้ายเยอะนะคะประมาณนี้เนาะ กระถางที่สองขอที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางที่สามนะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ให้ดูขนาดให้ดูความป้าย ป้ายเจ็บนะคะป้ายลึกป้ายชัดป้ายคมนะคะ ชายชนฟอร์มเตี้ย อี พี นี้มีมาให้เลือกสามกระถางกระถางนี้กระถางที่สามขอที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นเศรษฐีริมนาคนะคะให้ดูภาพรวม แม่ค้าทำการจัดส่งทั้งกระถางนะคะ มีมาให้เลือกสามกระถางเช่นกันเศรษฐีริมนาคกระถางที่หนึ่ง กัดสีแล้วนะคะกัดสีแล้วกัดสีกัดลายนะคะจะสีสวยมากๆแม่ค้าขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทกระถางนี้กระถางที่หนึ่งจ้ะ เศรษฐีริมนาคนะคะกระถางที่สองให้ดูภาพรวมนะคะ สีมาแล้วลายมาแล้วนะคะใส่นี้ฟอร์มนี้เลย กระถางที่สองแม่ค้าขอที่ราคา นะคะขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ เศรษฐีริมนาคกระถางที่สามนะคะสีมาแล้วลายมาแล้วสวยมาก ให้ดูภาพรวม กระถางที่สามแม่ค้าขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นชมพูทวีปนะคะป้ายสวยเลย ป้ายสวยทุกใบ ชมพูทวีปกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของทะกลพระเกียรตินะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ทะกลพระเกียรติเนี่ยเวลาเขากัดสีนะคะพื้นใบเขาจะเป็นสีขาวสว่างนะคะ มีจุดแดงจุดขาวลึกๆกระจายทั่วใบนะคะประมาณนี้แต่ว่า กระถางนี้นะคะอมเขียวไปนะคะเนื่องจากว่าอยู่ อยู่ในที่แน่นๆแล้วก็นะคะมีเพื่อนๆเขาบังไป ตะกลพระเกียรติกระถางนี้แม่ค้าจะให้ที่ราคานะคะให้ที่ราคาห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นเสตามาลามาศนะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูความด่าง เสตาเนี่ยเขาจะเป็นบอนด่างขาวด่างเหลืองนะคะจะเป็นโทนประมาณนี้ ให้ดูภาพรวมนะคะ กระถางนี้แม่ค้าจะให้นะคะ ให้พิเศษเนาะในนามด่างน้อยละกันนะคะเพราะว่าข้างบนเนี่ยพี่ๆใบใหม่ที่เขาขึ้นมาเนี่ย น่าจะมีหลุดแล้วก็มีแทรกๆด่างนะคะปะปาย ขอที่ราคาห้าสิบบาทจ้ะ อี พี นี้แม่ค้าขอปิดท้ายกันที่กระถางนี้นะคะจะเป็นในส่วนของตะเคียนทอง หลายๆท่านที่ดูคลิปแม่ค้าเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเห็นแม่ค้าแบ่งนะคะตะเคียนทองเนี่ยเป็นไม้เก็บของแม่ค้าเก็บมาค่อนข้างที่ตั้งแต่เริ่ม เริ่มที่จะนะคะทำบอนสีแล้วนะคะเนื่องจากว่าแม่ค้าชอบ ให้ดูขนาดให้ดูไซส์นะคะ เป็นบอนกาบ โทนสีจะออกเป็นสีแดงอมส้ม นะคะอมส้มอมเหลืองอยู่ที่อากาศด้วยนะคะอยู่ที่แสงด้วยนะคะบางที บางบางรอบบางบางมุมที่แม่ค้าตั้งเขาก็จะออกเป็นสีเหลืองอมส้มนะคะ บางมุมที่เราย้ายไปตั้งเขาก็ออกเป็นสีแดงแดงอมส้มอมเหลืองนะคะแม่ค้าว่าเขาสวยแล้วก็ ที่สำคัญแม่ค้าชอบชื่อเนาะตะเคียนทองประมาณนี้นะคะ มีมาแบ่ง กระถางนี้นะคะขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ในส่วนของ อี พี นี้ขออนุญาตจบการนำเสนอนะคะเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวยังไงมาเจอกับอัญญา บอนสีได้ใหม่เจอกับแม่ค้าได้ใหม่ใน อี พี หน้านะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะฝนตกแดดออกนะคะบางทีฝนตกอยู่ดีๆก็แดดมานะคะแดดมาสักพักนึงฝนก็เทลงมาอีกรอบนึงนะคะดูแลรักษาสุขภาพเนาะไว้เจอกันใหม่กับอัญญา บอนสีนะคะใน อี พี หน้าสวัสดีจ้ะ